สวัสดีค่ะ พบกับ Isuzu เสียงไพศาลนะคะ วันนี้เราจะพามาชม Hi-Lander สองจุดสอง Max Force นะคะ เป็นเกรด แซด พี นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกค้าเนี่ยแต่งอะไรเพิ่มบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ โลโก้ Isuzu นะคะ แบบโครเมียมนะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ แบบนี้ด้านล่างก็จะเป็นลายรังผึ้งนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวภายในโคมนั่นเอง ที่เห็นอยู่นี่นะคะ มีการแต่งนะคะคิ้วล้อเพิ่มขึ้นมานะคะ ลูกค้าอยากได้สไตล์แบบเท่ๆนะคะ เพราะคันเก่าลูกค้าก็ใส่คิ้วล้อเหมือนกัน คันใหม่นะคะ สองจุดสอง ลูกค้าก็ขอคิ้วล้อมาเราก็จัดให้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะอันนี้จะเป็นล้อเดิมนะคะ ขอบ สิบแปด สี two-tone นั่นเองนะคะ อ่าด้านข้างนะคะ อันนี้ ลูกค้าไม่ได้ติดพวกกันสาดกันลายบ้างมือจับเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ เริ่มจากไฟท้ายกันก่อนนะคะ หล่อๆสามชั้นแบบนี้เลยนะคะ มือจับนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ กล้องตรงนี้นะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะประมวลภาพจากตรงนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ เราจะแถมเป็นกล้องบันทึกภาพให้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ฝาท้ายนะคะจะมีสัญลักษณ์ สองจุดสอง Ddi Max Force นะคะ กับสัญลักษณ์ แซด พี โครเมียมแบบนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมภายในนะคะสำหรับเกรด แซด พี กันนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นควบคุมมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าวางสาย ด้านขวานะคะจะเป็น cruise control นะคะ สามารถควบคุมความเร็วได้จากพวงมาลัย ในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยสำหรับเกรด แซด พี จะเป็นปุ่ม Push Start สามารถสตาร์ทรถนะคะ ตรงนี้เลย หน้าจอขนาด เก้า นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ช่องเสียบ Type C นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นั่นเอง แอร์นะคะ รุ่นนี้จะปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะคะ ด้านนี้ ยี่สิบเจ็ด ด้านนี้ ยี่สิบแปด สามารถปรับได้เลย คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ ถ้าใครไม่ชอบออโต้ เรามีเกียร์ธรรมดาให้เลือกนะจ๊ะ สำหรับเบาะนะคะ เกรด แซด พี นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ Coolmax นั่นเองลดการสะสมของความร้อนนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่น Hi-Lander สองจุดสอง เกรด แซด พี Auto คันนี้นะคะ ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สีขาวมุกบวกเพิ่ม เจ็ดพัน นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีครอบครัวใช้รถ Isuzu นะคะ รับส่วนลดเพิ่มไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าอยากจะปรึกษาเอกสารออกรถนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามด้านล่างได้เลยนะคะ เราจะมีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยให้คำตอบลูกค้านะคะสำหรับการโอนจองนะคะ โอนจองต้องโอนจองผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย